สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่พร้อมพาทุกท่านไปรู้จักกับโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารอย่างลึกซึ้ง เจาะลึกทุกรายละเอียดทั้งเครื่องยนต์ สมรรถนะระบบภายในและทุกสิ่งที่คุณควรรู้เพื่อเข้าใจถึงความเหนือชั้นของยานพาหนะรุ่นต่างๆ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจจากจีนที่กำลังเป็นที่จับตามองในเวทีระดับโลก นั่นก็คือ Shenyang J-16 เครื่องบินรบที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน หรือ PLA ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบทั้งในอากาศและบนพื้นดิน ด้วยเทคโนโลยีที่จีนพัฒนาขึ้นเองจนแทบจะกลายเป็นหนึ่งในขุมพลังทางอากาศที่น่าเกรงขามที่สุดในภูมิภาคเอเชีย Shenyang J-16 พัฒนาขึ้นโดยใช้พื้นฐานมาจากสูตร 30 MKK ซึ่งเป็นเครื่องบินรบของรัสเซีย แต่ทางจีนได้ทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายใน ระบบอิเล็กทรอนิกส์และสมรรถนะการบินอย่างครอบคลุม จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นการสร้างใหม่ในแบบฉบับของตนเอง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา J-16 ได้รับการใช้งานอย่างต่อเนื่องในหลายภารกิจของกองทัพจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ทะเลจีนใต้และบริเวณชายแดนติดกับไต้หวัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการรบและความเชื่อมั่นในสมรรถนะของเครื่องบินลำนี้อย่างชัดเจน สำหรับปี 2025 J-16 ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่หลายด้าน เริ่มจากระบบเรดาร์ที่เปลี่ยนไปใช้ Active Electronically Scan Array หรือ AESA รุ่นใหม่ล่าสุดที่ให้ความแม่นยำในการตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลขึ้นและหลายเป้าหมายพร้อมกัน โดยยังสามารถแทรกแซงคลื่นวิทยุของฝ่ายตรงข้ามและป้องกันตนเองจากการถูกล็อกเป้าได้ดีกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ให้สามารถปฏิบัติการรบแบบ Network Centric Warfare ได้อย่างเต็มรูปแบบพร้อมรองรับอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ของจีนทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน ไม่ว่าจะเป็น PL-15 YJ-83 หรืออาวุธโจมตีเป้าหมายระยะไกลแบบร่อนที่สามารถใช้งานได้ในทุกสภาพอากาศและทุกเวลาของวัน ในส่วนของราคานั้นแม้จะไม่มีการเปิดเผยราคาที่แน่ชัดอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลจีน แต่จากการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารทั่วโลก คาดว่า J-16 มีต้นทุนการผลิตต่อหน่วยอยู่ในช่วงประมาณ 70-80 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องซึ่งหากเปรียบเทียบกับสมรรถนะที่มีให้ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถในการรบแบบพหุภารกิจ เทคโนโลยีภายในและระบบอาวุธขั้นสูงราคานี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบตะวันตกที่มีราคาแพงกว่าแต่มีสมรรถนะใกล้เคียงกัน J-16 ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแบบเทอร์โบแฟนคู่รุ่น WS-10B ที่เป็นผลงานการพัฒนาโดยตรงจากจีน โดยสามารถสร้างแรงขับได้มากกว่า 13,000 กิโลกรัมต่อเครื่องยนต์หนึ่งข้าง ซึ่งเมื่อรวมกันจะให้กำลังมากพอสำหรับการบินด้วยความเร็วสูงสุดถึงแมค 2.1 หรือประมาณ 2,470 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังสามารถบินได้นานต่อเนื่องมากกว่า 4,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และสามารถต่อเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ทำให้เพิ่มพิสัยการปฏิบัติภารกิจได้ไกลขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ แม้เครื่องบินขับไล่จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นความประหยัดเชื้อเพลิง แต่ J-16 ก็มีการออกแบบระบบเชื้อเพลิงภายในที่ชาญฉลาด โดยสามารถควบคุมการใช้เชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับภารกิจแต่ละแบบ และด้วยระบบการจัดการพลังงานที่มีความทันสมัยทำให้สามารถทำการบินระยะไกลโดยไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากเกินไป ในสถานการณ์ใช้งานจริง J-16 แสดงให้เห็นถึงความคุ้มค่าด้านการใช้น้ำมันต่อระยะทางเมื่อเทียบกับภารกิจที่สามารถดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในห้องนักบินของ J-16 ได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยและเป็นมิตรกับนักบินมากขึ้น โดยใช้จอแสดงผลแบบดิจิทัลทั้งระบบ HUD Head Up Display และ MFD Multifunction Display ช่วยให้นักบินสามารถรับข้อมูลสำคัญได้อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องละสายตาจากสถานการณ์ตรงหน้า ที่นั่งนักบินยังเป็นแบบ G สูตรที่รองรับแรง G ได้สูงช่วยลดความเสี่ยงจากการหมดสติระหว่างการบินที่ต้องใช้แรงโน้มถ่วงสูงต่อเนื่อง พร้อมทั้งระบบควบคุมที่ปรับมาใช้แบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick เพื่อให้ควบคุมทุกฟังก์ชันสำคัญได้จากมือทั้งสองข้างโดยไม่ต้องละสายตาจากจอภาพ ด้านระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อของ J-16 นั้นเน้นไปที่การรวมศูนย์ข้อมูลการรบทั้งหมดผ่านระบบเครือข่าย เพื่อให้สามารถแบ่งปันข้อมูลระหว่างเครื่องบิน เครื่อง UAV และฐานบัญชาการภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ ระบบ Data Link รุ่นใหม่ช่วยให้ J-16 ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบขนาดใหญ่ และยังสามารถทำงานร่วมกับเรือรบหรือระบบตรวจการภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ J-16 ติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าทั้งจากคลื่นเรดาร์และอินฟราเรด ระบบแจ้งเตือนการล็อกเป้าจากขีปนาวุธนำวิถี พร้อมระบบปล่อยแฟลร์และชาฟอร์เพื่อตอบโต้การโจมตีด้วยขีปนาวุธ ระบบอัตโนมัติยังสามารถเข้าควบคุมเครื่องบินหากนักบินหมดสติ และสามารถช่วยให้เครื่องร่อนลงจอดในกรณีฉุกเฉินได้ ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงของเครื่องบินรบยุคใหม่ที่ห่วงใยชีวิตของนักบินเป็นสำคัญ เมื่อมองโดยรวมShenyang J-16 คือเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจที่มีความสามารถครบเครื่องทั้งในด้านการโจมตี การป้องกันตัวการสอดแนมและการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ด้วยการพัฒนาของจีนที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วทำให้ J-16 ไม่เพียงแค่เป็นเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่กลายเป็นศูนย์กลางของยุทธศาสตร์ทางอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ และนับเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ชัดเจนขององค์การเติบโตและความมุ่งมั่นของจีนในการสร้างกองทัพที่ทันสมัยและพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสุดพิเศษจากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ